ตอนนี้เราอยู่ในโหมด 2v8 นะทุกคน มาก็เจอเพื่อนเลย4คนเลยเหรอ5คน ไปแล้ว1เฮ้ย แปลกๆเหมือนเขาจะเห็น เหมือนเขาจะมาด้วยมาจริง หลบก่อนเรามีสปินนะ มีใครอยู่นั่นปะน่ะ เอ้าสตีฟเอ้าพับเลย ยืนมอง <laughs> เรามาอยู่ด้วยกันด้วยโอเค ไปเพื่อนวิ่ง เจอกัน ผมไปหาที่ปั่นที่อื่นดีกว่า เสร็จไป1อ๋อมี8เครื่องนะ พับเรียบร้อยแล้วเห็นผมหรือเปล่าเนี่ย ไม่เหลือ ว่าจะเปิดกล่องซะหน่อยก็ไม่ได้ เฮ้ยกล่องนี้ก็ได้ พยาบาล เรียบร้อยโอเคเปิดแท็บก่อน เฮ้ย เดี๋ยว แล้วผมจะเข้าตู้ทำไมวะนะ ซิกแซกไงผมก็ซิกแซกเป็น แล้วมันเอาผมสุดหรือเปล่า เอาสุดไม่เอาทรง ผมเห็นออร่า เอาดีเอาดี เราต้องดูไฟดีๆนะทุกคนเหลี่ยมเนี่ย ผมยังไม่พับ จูกับกระต่ายต้องมีเชิงหน่อยรอบนี้หรือเปล่าอย่างก่อน ผมรู้ว่าเขาต้องปานะ จังหวะนี้แหละโบะเข้าหน้าให้ แบบว่าหน้าสั่น หลบ สวย โดดอีก ไม่โดนครับ แล้วผมพาวนรอบนี้ เฮ้ยผมเดินติด เรียบร้อยหรือเปล่า ยังก่อนถ้าเขาฟาดผมอาจจะตายก็ได้เอ้าไปเลยเหรอ โถ โอเค ผมมีสปินไง เอ้ย เกือบ เมื่อกี้เป็นต่ายรอบนี้เป็นแท็ปเปอร์เหลี่ยมเดิม น่าจะโดน โหปลายมีด ไปเล่นที่อื่นก่อน เฮ้ยข้างหน้ามีต่ายไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว โอเคผมรอด พอได้อยู่ ก็เชิงกันหน่อยก็เชิงกันหน่อย หลอกไฟผมเห็นหัวนะเพื่อน มันเป็นยังไง โอเค quest ผมใกล้ผ่านละ thank you เอ้าไปไหนอะ ปั่นด้วยกันดิ เหมือนจะมีใครมาสักคน เฮ้ย โหเพื่อนมา3คน น่าจะหิวได้สัก3เนาะจะได้ไวๆหน่อย มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว ใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็น หัวร้อนไปะเนี่ย น้องชาย น้องชายใจเย็น ผมวนได้เรื่อยอ่ะมาดิ อ้าวไปเลยเหรอ มาอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยรอบนี้มีแวะฟังเครื่อง ปลาหมดไม่สนลูกใครคนนี้ เฮ้ยผมโดนติดบ่อยจัด มาผมยังงกอยู่ เอาดิ ไม่งกมาแล้วรอบนี้อ่ะ ครับ โหติดบ่อยเกิน <laughs> เข้าใจว่าไม่ได้เล่นนานนะทุกคน เพิ่งกลับมาเล่น เครื่องน่าเสร็จละสวย เปิดประตู เฮ้ยมา2คนเลย2ตัวเลยเหรอ killer มา2เลยเหรอน้อง ประตูมีทั้ง3ประตูมีทั้ง3บาน โอเคเรารอเปิดประตูต่อ เหมือนผมเห็นแท็บมันวางไว้หน้าประตู1อันนะเดี๋ยวเราปลดให้เพื่อนเปิด นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบโดนใจเย็นน้อง บอกให้เอาดิ ไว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  แล้วผมยังไม่ออกไง นี่มีหันมาดูด้วยปะ <laughs> เพื่อนวิ่งมาแล้วรอดหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยรอดรอดวิ่งเร็วจัดนะเมื่อกี้ เฮ้ยฟื้นตัว ฟื้นได้เอ้า เพิ่งรู้นะเนี่ย โอเคดีเลยฮิวต่อ ตัวเพื่อนอีกคนอยู่ไหนวะนะ อ้าวไปละ เจอกัน สวย แล้วอยู่นี่สองตัวเลยเหรอ ไม่แบ่งกันไปไหนบ้างอะเพื่อน
Hello.
เฮ้ยเฮ้ยน้องชาย จุกสองเลยเหรอ เอาดี โอ้ อีกแล้ว เฮ้ย อะไรอะเมื่อกี้ <laughs> Thank you เขาวางแท็บอยู่นะ ผมเจอตัวไล่ละ ใจเย็นน้องชาย น้องชายใจร้อนน่ะ ทิ้งอีกแล้วโอ้โห ไม่หนุกเลยอะ ใช่ไหม ไปละ มาอีกแล้ววะ เอ้าเพื่อนกลับไปทำไมอะ โหอะไรวะนั่น สเต็ปไหนอะ ดูแล้วมันจะไล่ผมหรือเปล่า เฮ้ยไล่ว่ะ ไม่ไล่ <laughs> ไปอีกแล้ว โหย เหลือเครื่องเดียว เจ๊
Hello.
เจ้าเก่าเจ้าเดิม วิ่งครับรออะไร ผมไม่โดด รอก่อน ไปแล้วเหรอ โอ้ อะไรวะเนี่ย เสียง สิ ไอ้หนุ่มนี้มันใจร้อนนะ มาดีมาดีมาดีโอเค ส่อง ชีหน้า <laughs> ทำไรวะนะ ทุกคนเกมนี้น่าจะเป็น ผมเปลี่ยน อะไรวะเขาเรียก เปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนตำแหน่ง เป็นนักสำรวจ เราจะฟื้นฟูมาให้ได้นะทุกคน The Nurse Nurse Wind Walk อ่ะเอ้ย Wind Walk มันเปลี่ยนเป้าหมายมาผม มาโดด โดดสวนไม่ได้ พับเลยไม่รีรอ Wind Walk มัน ออกเฟสโคตรไวนะโหมดเนี่ย ผมลองเล่นตาหนึ่งแล้ว วิ่งไปก่อน เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นน้องชาย 2-1เหรอ โอเคแตก ขึ้นสู่ยอดเสา เฮ้ยเขาไล่ใกล้ๆกันเลยว่ะ อ๋อมีบัฟ วงแตกในจังหวะนี้ เราแอบครับ ผมรอจังหวะแบบว่า ผมจะซ่อมไม้อะทุกคน เฮ้ยพังแล้ว จังหวะนี้ลางงานเรามาละ นี่มันคืองานของเรานะทุกคน ซ่อมแซมไม้ นี่เป็นไง เฟี้ยวจัด <laughs> สองเครื่อง ไปต่อครับ เฮ้ย มาอีกแล้วมาอีกแผ่นหนึ่งแล้วทุกคน นี่เป็นไง งานเรางานเรางานเรา เฮ้ย ตรงไม้ปะ ทันไหม หน้าแหกไปก่อนนะ ส่องไปหนึ่งหนึ่งส่องไปทีหนึ่ง วิ่ง เรียบร้อย แปลกๆเจอผมปะเจอผม ผมกะว่าจะสวนซะหน่อย คิดเยอะไปหน่อยวะทุกคน ไล่ผมต่อไปเนี่ย ไล่สุด โห แล้วผมพับไปก่อน ตาผมบอดผมมองไม่เห็น เรามีย่องไววะ แต่ว่าเหมือนจะเห็นเรา เห็นชัวร์ เอา มันจะไปปะ รอดเหรอเอาดี มันหลอกนี่ว่าไอ้หนุ่มนี่มันหลอกโอเค เรียบร้อย แต่เราอยู่ใกล้ประตูมากนะทุกคน หิวเลยปะเอาหน้าประตู สวยครับ มาแล้ว ไม่ชอบออกกันนั่นเราเนี่ย ชอบเล่นกับฆาตกร เนิร์ดมา โอเค สวย โอเคครับทุกคนนี่ก็ช่วงท้ายละก็น่าจะได้สัก3เกมได้นะคลิปนี้ทุกคนถ้าชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะเดี๋ยวผมตอบไลค์ตอบทุกเมนต์เลยเพราะว่าจริงๆก็ไม่ค่อยมีใครเมนต์ด้วยละ <laughs> โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าด้วยคนว่าจะเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะเจอกันทุกคน see you.
ชอบเธอมาก็นานแล้วนะ You beautiful ยังกับปานดาราเมื่อไรจะบอกให้ฉันนั้นไปหาฉันนั้นจะทำให้สมปรารถนาฉันชอบเธอมาก็นานแล้วนะ You beautiful ยังกับปานดาราเมื่อไรจะบอกให้ฉันนั้นไปหาฉันนั้นจะทำให้สมปรารถนา